วันนี้เจียวแคบหมูร้อนๆจ้า เพิ่งเสร็จจ้า อันนี้กิโลหนึ่งนะคะ หนังกิโลหนึ่งจ้ะ ก็เยอะนะคะ นี่ทำให้มันกรอบมาก กรอบแล้วค่ะ วิธีทำก็เวลา เวลาแคบหมูมันจะขึ้นสีแดงแล้วเนาะ เราก็เอาน้ำเปล่ามาพรม พรมแคบหมูนั่นแหละจ้ะ ให้นาให้อันนี้มันเดือด เดือดก่อนนะคะ ให้ไฟอ่ะ ไฟมันแรงหน่อย มันจะได้สวยจ้ะ นี่ อันนี้น้ำมันนะคะ ได้ประมาณนี้แหละ อันนี้หกสิบบาทนะคะ หนังหมูหกสิบบาท แต่ก็เยอะนะคะ เยอะจ้ะ แล้วก็ทำเองด้วย ทำเองมันจะได้กรอบตามใจนะคะ นี่ กรอบมากเลย อืม แคบหมูกิโลหนึ่งก็เยอะนะคะ ถ้าใส่ถุงขายก็กลับประมาณ แปดสิบ ร้อยหนึ่งนั่นแหละ ถ้าใส่ถุงละยี่สิบบาทนะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็เราก็ได้น้ำมันอีกนะคะ นี่ ไปทำกับข้าว ต่างหากด้วยจ้า